ป๊าด โพดโพเด้อพี่น้องเอ้ย กลางเว็นก็ไต้ไฟ เพิ่นลองไฟใหม่เนี่ย เพิ่นก็มาเข้าแล้ว แล้วเพิ่นอุ่นไว้ ใส่ไฟใหม่ บ่เคยได้ แล้วก็เลยดีใจสาวการ์ตูนกะ กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC หมดสู่คู่สู่คน สบายดีหมดสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้เฮาสิตำหมากแตงเด้ สู่เพิ่นกิน สู่ช่างไฟกินพี่น้อง มีหมากแตงก็พอแล้ว
ตำแต่แตงนี่ก็พอแล้ว
ตำแต่แตงอย่างเดียวนี่
แม่น กินหยังหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาไปซื้ออยู่พวกหมูปิ้งมา ซื้อหมูปิ้งเฮือนเสี่ยวสาวการ์ตูนมา เพิ่นว่าเหลือ 3,000 กีบให้ซองไปเลย เพิ่นว่า อันพ่อเสี่ยวว่า โอ้ เสี่ยวนี่ให้แล้วเนาะ เพิ่นว่าได๋ เพิ่นว่ากัน โพดเด้เพิ่นว่า จะเฮ็ดหยังบัด เฮ็ดหยังบัด ทั้งกินทั้งเฮ็ด เฮ็ดหยังบัด
ตำแตงสู่ช่างกินพี่น้อง
ช่างหยังบัด ช่างเฮือนหรือช่างไฟฟ้า
ช่างไฟ
เพิ่นเอาไฟเข้าให้เฮา มันก็แล้ว พักกินข้าว ข้าวเที่ยง ตำหมากแตงเมนูบ้านเฮาพี่น้อง
มื้อเช้านี่ก็ตำแตง มื้อเพลก็ตำแตง
โพดโพเด้เนาะ มื้อเช้านี่ตำแตงให้เฮากิน วันนี้ตำแตงให้ช่างกิน
สู่ช่างกิน บ่แม่นให้ช่าง สู่ช่างกินนำกัน
เฮาสิกินอยู่บ่บัดนี้
กินแล้วเนาะ
ย่านว่าบ่ให้แต่ช่างกิน
มีดบาดมือนี่
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง มีตำหมากแตง ไข่ลูกไข่ปุง แล้วก็มีปิ้งตับ บ่แม่น จ่ามเอ็น ปิ้งหมูหวานพี่น้องเอ้ย หากิน เฮาซื้อมาสู่ช่างกินมื้อนี้ ช่างไฟฟ้ามาเข้าให้เฮา มากินนำกันเด้อพี่น้อง หมดสู่ผู้สู่คน แซ่บๆ บ่ เอากิน กิน กิน กินก่อน เอาเลย กิน กิน อาหารกะมันบ่ได้มีหยังในบ้านใหม่ มีแต่แบบนี้ เขาบ่ได้ค่อยขายแบบ
คือกันเลย
คืนแถวบ้าน แถวนั้นยังว่าได้ฮะ
แถวเฮาคือกัน
ตั้งแต่ในไข่แด้
โอ้ย
มีปิ้งไก่ปิ้งหยัง
ปิ้งหมูปิ้งไก่คือกันนี่แหละ
อันนี้ก็
ซื้อน้ำแซ่บมากินเลย
บ่ อันนี้มันเป็นหมูหวานหมูหยัง
โอ้ย มีคือกันล่ะ
เอากิน กิน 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 ถึง สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงสู่ช่างมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงสู่ช่างมาก่อนเลย เฮาซื้อหยังมากินสู่ช่างมื้อนี้เนาะ ไฟฟ้าเข้าให้ มีปิ้งไก่ มีปิ้งจ่ามเอ็นพี่น้อง หมูหวาน ไข่ลูกไข่ปุง ตำหมากแตง เป็นไงตำหมากแตงแซ่บอยู่
แซ่บ
เอาให้บ่แซ่บก็แซ่บไปแล้วเนาะ ตรงๆ โลดนะ คนตำยังเข้มบ่ มาเด้อ กินหมดนะ
เออ เบิดก็เบิดสิ
อย่าจ่งนะ แดดแฮงเลย มันฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ วานนี้ผัดคืออันนี้อยู่ อันใด
นาเจ้าของเองมัน
นา บ่แม่นดอก อันนี้ของป้าคือกัน แต่ว่าบ่แม่นป้าหมด มันเป็นว่าเจ้าไผเจ้ามัน 10 พูด ถ้า 8 พูดบ่เนี่ย
อยู่นี่นะ
7 พูดบ่อยู่นี่
อยู่นี่หกพูด
หกพูด มันมี 10 คนเลยเนาะ ถูกบ่
ลูกหลานคนนี้เนาะ
หลายพี่น้องกัน
10 คน
ได้พูดแล้ว บ่พอเฮกตาร์ดอก จุดเก้าเนี่ย
ไปเจอกันอยู่ไสก่อน เจออยู่ไทยบ่
บ่
อยู่บ้านนี่ คิดว่าไปทางใด เงียบคักแท้
แม่นบ่
ไปกันบอกนะ
รถลูกเรา
แล้วคือเข้าไปดอก ลูกเราแม่ญิงผู้หนึ่งบ่ ผู้ชาย
ผู้ชายผู้หนึ่ง มีทั้งไผทั้งเขยอยู่นำกันนี่
ผู้ชายผู้ใด ผู้ที่สูงๆ เลยนะ
ผู้สูงลูกเขย ผู้ชายผู้อ้วน
ผู้อ้วน
เรามี
จอดหั้นจอดนี่หั้น
มักแล้วเป็นเชือก
จอดนั่นแหละ
ลูกชายบ่ฮะ
ผู้ตัดผมอิหยังนะ ผู้ชายเนาะ เรามี
แล้วผู้ที่จ้อยนี่
ลูกเขย
เนี่ย
ลูกสาวกับผู้จ้อยหั่นล่ะ ลูกสาวน่ะ
ผู้จากอันอ้วนๆ เนี่ยหั่นลูกไผเนาะ
แม่น
หน้าคือกันเนาะกับอันลูกชายนะ แม่นแหละ
คือกันแหละ ย่ากับลูกไผคือกัน
เขาว่าหน้าคือกันเขาว่า เพิ่นอยากไปคือเมียผู้เสือพุ้นเนาะ บ่แม่นเสืออิหยัง แม่นบ่ ว่าเอาว่านั่นนะ
แ
ม่นนะ ไห้ เสือบ่ได้อิหยัง ร้านเรานี่นะ ร้านแม่เฒ่านี่
นั่นให้
บ่แม่น
เสืออิหยัง
ร้านใช้ร้านบ้านใด
แต่คือว่ายาวบ่ ยาวบ่ได้เสือ
ชื่อเขาเนาะ
มันนาบ้านอันนาห้วยไฮนี่นะ
ในไฮบ่ จักไปบ่ให้งง
ชื่อยาวบ่ได้ชื่อหยังนี่นะ
เนาะ ร้านเรานี่ ร้านของงอกนี่ เพราะว่างอกนี่
ผู้ไปเอานะผู้ใด
ไปเอา จักไปเอาชื่อหยังน่ะ
ผู้ชายแล้วผู้หญิงไปเอา
ผู้ชาย
ไปบ่
คือว่าทัน
จักคันบ่แม่นบ้านใหม่แล้วจัก
แม่นมันใหม่ ชื่อเราอีหยังน่ะ เคยไปนั่งกินนำกันอยู่นะ
คันอยู่บ้านนาจารน่ะ ซุมไอ้เสียงไอ้หยังหั่น รู้จักอยู่ลาว
อาจารย์ก็มีบ่
พี่น้องหลายเนาะ
บ้านนาจาร
อาจารย์แม่นบ่ นี่บ่
มันบ้านนาจารย์ อ้ายลุงงอกเคย อ้ายลุงงอกว่าบ่มีบ้านนาจารย์
พ่อเฒ่ามันไปแล้วนี่ ของแม่สะใภ้หั่น เป็นเอื้อยยาพ่อ ไปแปะกันแล้ว อันนี้บ่จัก
นี่พ่อดมตะกี้อยู่บ้านใหม่นี่จ้ะ
อันนั้นยังวะ
นี่เพิ่นอยู่บ้านใหม่นี่บ่ ยาพ่อไหนตะกี้นะ
เดี๋ยวอยู่ไส
นาปง
นาปงบ่ โอ้
นาปง
ไปเฮ็ดให้ยาพ่อ ยาพ่อไปเฮ็ดให้ยาพ่อดมนี่บ่
แม่น
โอ้ แม่ยาไข่ก็เป็นเอื้อยยาพ่อ เอื้อยพี่น้องเนาะ
เอื้อยใช่ไหม
มันมาแล้วเนาะ
เอา ก็ยังว่าได้ยินเสียงรถมันมา ก็ยังว่า
คือมาไวแท้
รถมันน่ะเสียงดัง
คือว่าไปบางยานี่
มาแล้ว เสียงขึ้นป่าน่ะเนาะ
เขาไปส่งบักเซิน แม่นบ่ ไปเล่นบ่
หนุ่ยบ่
เสียงอีหนุ่ย
แล้วเนาะ มาแล้ว แล้วค่ำจะไปให้ก็ได้ดอก
เอาเลยครับ มันแดดก็เฮ็ดเหมือนกัน
แล้วเฮ็ดเนาะ แล้วก็ไปให้ก็ได้ เดี๋ยวเราเฮ็ดเวียกเอา
โอ้ย แดดเย็นเลย พอดีมองเฮ็ดเวียกก็ได้แดดจ้ะ แม่น่ะมาละ
เห็นบ่
ไม่
งอกไหน
บ่
หนุ่ยนะ
ลูกสาวเนาะ
เห็น นั่นแหละ
แม่นมึงหนาอย่างนั้นเนาะ
ให้หนาแล้ว เห็นก่อน
เอาไปอยู่ใต้มาดูเจ้าคนบ่
จอง
มานำบ่
บ่ เอามานำ แต่เขามานำเอา ก็เลยส่งคืน
โอ้
ส่งไปเลยนะ แม่มันสิมา
ได้เติบบ่
12 ปีกับ 6 ปีวะ
โอ้
กินได้ กินเลยฮะ กิน มันมีแล้วเหรอ
แล้วก็มีคนเข้าเบิ่งตลอดบ่
เออ มื้อแลงยังสิโหลดอยู่ บ่ได้เฮ็ดอันนี้เนาะ โหลด
อันนี้เฮาถ่าเมี้ยนซื่อๆบ่
แม่น มันหลายขั้นตอนอยู่ มื้อแลง หลายตอนกดแซ่บอีก ยังยาน
เปิดอยู่นี่นะ ให้เปิด เปิดแล้วบ่เปิดดอก
เปิดหยัง มีไฟไหม้แล้วจะเปิดน้ำไหมล่ะ เปิดโอ้
มื้อใดจะบ่ใส่น้ำ กระถางจะ
ยันว่าได้ไฟไหม้ ไฟเดียวเราจะเปิดแล้ว
พี่น้าข่อยปลดให้เจ้าหาบเอา
บ่ได้เนาะ ใบไผ่สิปลดเนาะพี่น้อง บ่หาบแล้ว สมัยนี้บ่ได้หาบนะ เนาะ ไฟดับดี บ่มีจำเป็น
แต่ก่อนหาบ แต่ก่อนเนาะ
แต่ก่อนหาบ แล้วแต่และหาบก็น้ำกินก็พู้นแล้ว พู้น ย่างกินขาลาไป
ตื่นแต่เช้าพุ้น แต่ความมันหาบแต่กี้
แม่น
ตื่นเช้าก็อยากอายเขา
เออ ต้องเอาแต่เช้าเลยเนาะ
3-4 โมง
เออ อายแล้ว
เอาเนาะ เป็นว่ามันสิกิน
ก็แม่น เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามให้นำ พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี